เริ่มแรกก็ทำ
ครับตอนนี้
สิเฮ็ดหมูเค็มค่ะเริ่มแรก ซื้อหมูมาค่ะทำความสะอาดขูดหนังให้มัน สะอาด ก่อนสิต้ม หมูก็บ่ต้องมันหลายค่ะให้มีเนื้อหลายๆ เวลาเฮ็ดแล้วจั่งบ่มันแห้ง ทำความสะอาดแล้ว เอาลงต้ม
ต้มจักนาทีครับ
30 นาทีแล้วแต่หมูอ่อนหมูแก่ถ้าหมู แก่นี่ต้องต้ม40 นาที40-50 นาที
ไฟได้แห้งบ่ไฟ
ไฟก็พอประมาณเพราะว่าเฮาย่านมันไหม้หม้อ
อิหยังนะครับ
ใส่เกลือ2 ช้อน
สองช้อนชา
หมู2 กิโล ต้ม ให้หอมใส่
อิว
ซีอิ๊วตาภูเขาให้มันหอม ซ้ำนี่ละก็ต้ม
เกลือใส่เฮ็ดหยังครับเกลือ
ให้มันนัวมันจึงแซ่บนัว นัวเข้าในเนื้อหมูเพราะว่าเราจะเฮ็ดหมูเค็ม สูตรคนจีนค่ะตั้งแต่60-70 ปีมาแล้วค่ะ เอาพักไว้สักครู่แล้วก็ทำความสะอาด เอาขนออกให้เรียบร้อย หมูประมาณเท่านี้หั่นเป็นหั่นแล้วเดี๋ยวค่อย จะสับ เตรียมกระทะใส่น้ำมันกระทะร้อนและใส่น้ำมัน เพื่อเราจะทอดหมู ใส่พอประมาณเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันก็ออกจากเนื้อหมู ทีนี้ก็ ตัดชิ้นไม่ใหญ่มาก พอดีทาน ไม่ใหญ่
อยากกินได้เลยเนี่ย
มันไปเห็นฝาแล้วมันบ่งาม
ขั้นตอนนี้ขั้นตอนคั่วเนาะ
กำลังทอดอยู่ทอดให้มัน น้ำมันมันออก ต้องทอดไปสักพักหนึ่ง แล้วค่อยปรุงเครื่อง ปรุงเครื่อง
เกลือ
เกลือ1ช้อน
หนึ่งช้อน ซอสภูเขาทอง
ซอสภูเขาทอง2ช้อน น้ำปลานิดหน่อย น้ำตาลช้อนครึ่ง ผงปรุงรสนิดนึง ขั้นตอนต่อไปมันเหลืองพอประมาณก็ใส่กระเทียม ลงไปคั่วให้หอม
เทียม2หัวใหญ่สำหรับหมู2กิโล
น้ำมันเยอะ ตักน้ำมันออกก่อน
บอกเคล็ดลับนะครับที่ เฮ็ดให้มันแซ่บ แซ่บเลย
ใส่ใจ ทำอาหารต้องใส่ใจด้วยแล้วก็ปรุงที่รสชาติ ต้องให้พอดี เจ้าของทานอร่อยคนอื่นก็ต้องอร่อยด้วย สูตรราชวงศ์จีน ถ้านับมาก็เป็น100 กว่าปี เพราะว่า โตขึ้นมาแม่ทำให้ทาน เป็นเด็กๆรู้เห็นแม่ทำให้ทานประจำ เราโตขึ้นมาเราก็มาเรียนแบบแม่ ก็ได้รสชาติเหมือนแม่เลย พริกก็ไม่เสียหมูนี่ ถ้ามีน้ำมันของเราที่เราทอด
เอาขั้นตอนต่อไป
ต่อไป
ใส่เครื่องปรุง
ก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่หวาน อันนี้ไม่หวาน อันนี้มีหวานนิดหน่อย แล้วก็เค็มๆ ทานกับข้าวอร่อย 4-5 ชิ้นก็อิ่มแล้ว เพราะว่ามันหอมอร่อยมาก เสร็จแล้วมาชิมได้เลย ชิมมันด้วย
เอาซิมซิม หลังจากเขาใส่เครื่องปรุงนี่เขาคั่วอีกประมาณจักนาทีครับ
ก็คน 4-5 ครั้งก็พอ ถ้าชอบหวานเติมน้ำตาลได้ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ แค่นี้ เก็บไว้ทานได้หลายวัน เป็นอาทิตย์ก็ไม่เสีย ผัดผักบุ้งผัดคะน้า เป็น ถ้าเราจะทานก็ไม่ต้องเอาน้ำมัน ทานทันที แต่อันนี้เราจะเก็บไว้หลายวันก็ได้